Alsthom 4133 เครื่องยนต์ แคเตอร์พิล่า ขณะนี้เวลา 22:42 น.ครับผมบพห5150015 ครับไทยดี ไปแล้วครับสำหรับขบวนรถสินค้าน้ำมันดิบขบวนที่ 634 ครับต้นทางมาจากบึงพระจังหวัดพิษณุโลกปลายทางไปยังโรงกลั่นน้ำมันบางจากแม่น้ำนะครับผมขณะนี้วิ่งผ่านวัดดอนเมืองเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับขบวนที่ 634 ครับผม ขณะนี้เวลา 22:43 น.ครับผม